โอเคสวัสดีครับน้องฟิลแนะนำตัวให้เพื่อนๆ รู้จักกันหน่อยนิดนึง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อ นางสาวภาพิมล เสาวคนธ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อฟิลค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนค่ะ เป็นนิสิตชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
เพิ่งเรียนเทอมแรกเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเควันนี้มาเอาเพลงอะไรมาเวิร์กช็อปเอ่ย
Scaramouche ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวทีมงานรบกวนเปิดแล้วเดี๋ยวเรามาฟังว่าน้องฟิลเล่นเป็นไงแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะ โอเคครับ คุณ โอเค มันกระโดดตอนแรกไปนิดนึงก็เลยให้มาฟังตอนท้ายเพราะมันเป็น recap เหมือนกันเนาะ ยากไหมเพลงนี้
ก็ ใช้เวลาพอสมควรค่ะสำหรับการซ้อมค่ะ
มีส่วนไหนที่คิดว่ายากครับ
อืมประมาณห้องที่12ค่ะ12 13ที่เป็นโน้ตกระโดดค่ะ
อ๋อโอเค ได้เดี๋ยวเรามาดูกัน ทีมงานพี่ดีเดี๋ยวขออนุญาตแชร์หน้าต่างหน่อยนะครับ โอเค ฟิลเห็นเนาะ
เห็นค่ะ
โอเคอันดับแรกเลย ก่อนจะไปถึงห้องนั้นมีเทคนิคเล็กน้อย อันนี้ข้อที่หนึ่งก่อนทุกคนไม่ได้ถามว่าจากตรงนี้ถึงตรงนี้หายใจตรงไหน ไม่มี ลมเดียว ต้อง หนึ่งก็คือต้องฝึกให้เรา มีลมเก็บได้มากขึ้นกับสองก็คือ speed ต้องเร็วพอ นะโอเคคราวนี้มาดูนิ้วนิดนึงเมื่อกี้ตัวเนี้ย เวลาเราเล่นมันจะกระโดดยากใช่ไหม ฟิลเล่นลาทีโดเล่มันจะเป็นแบบว่า เวลาที่เราเล่นโน้ต C sharp เปิดหมดเงี้ยแล้วไปตัวเลอย่างเงี้ยพอมันปิดหมดเงี้ยเสียงมันจะกระโดดยาก ครูแนะนำว่าให้ลองใช้นิ้ว C2 ฟิลรู้จักนิ้ว C2 ไหม
นิ้วด้านข้างใช่ไหมคะ
ใช่ตัวเล sharp แล้ว sound มันจะโอเคมันอาจรู้สึกว่าเล็กลงแต่ว่าด้วย speed ที่มันเร็ว ถ้าฟังช้าๆเนี่ย color มันต่างกันน้อยมากอีกใช่ไหมแล้วก็ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ฟิลลองเล่นดูฟิลลองเล่นนี้ปกติก่อนลาทีโดเลโดทีฟีมีแค่นี้นะ แล้วลองใช้เป็นตัวเรใช้เป็นนิ้ว C2 ครับ แล้วลองเร็วสิ ง่ายขึ้นไหม
คือให้ใช้เลเป็นแบบว่าด้านข้างไปเลยใช่ไหมคะ
เฉพาะตรงนี้เฉพาะโน้ตตัวนี้เลย
แค่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม นะแล้ว
อืม
sound มันเขาเรียกอะไรมันเราจะเล่นแล้วมัน smooth กว่าถูกไหม sound ไม่กระโดด คราวนี้คำถามต่อไปฟิลมีปัญหาเรื่องเวลาเรแล้วกลับมาโด sharp ตรงนี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็น trick นะเป็น trick เป็น tactic เฉยๆจริงๆมันเป็นเทคนิคที่ไม่ค่อยดีนะแต่ว่าเอาไว้เร็วๆมันโอเคตอนที่เราเล่นตัวเรก็คือปิดหมดเลยถูกไหม แล้วพอมา C sharp เนี่ยเรากด3นิ้ว4 5 6ครั้งไว้ เราก็ปล่อยแค่มือซ้ายมือเดียว งงนิ้วไหม
ไม่งงค่ะ
โดเรโดโอเค
<laughs>
<laughs> อ่ะไหนลองเล่น โดเรโด sharp เร อันนี้คือกดมือขวาค้างไว้ใช่ไหมบังเอิญครูไม่เห็นนิ้วเรา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วมันเปลี่ยนเสียงง่ายขึ้นไหมล่ะ
ก็ เปลี่ยนเสียงง่ายอยู่ค่ะแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาฝึกค่ะ
ต้องแยกออกจากกันนะระหว่างงงนิ้วกับ control เสียงง่ายขึ้นอะไรเงี้ย แต่ว่าเทคนิคนี้ไม่ควรจะใช้แบบเวลาเล่นลากเสียงยาวๆนะคือนิ้วผ่านๆไปมันโอเคแล้วมันจะทำให้โทนมัน smooth ขึ้น ไหนลองซิมิเลโดเรมิเลโดที ตัวนี้ตัวเดียวนะตัวนี้ไม่ต้องตัวนี้ไม่เอา อ๋อใช้โทรศัพท์เนาะมันเล็ก
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรแต่เห็นเนาะ ลองค่อยๆฝึกก็ได้เวลาฝึกนิ้วใหม่ๆเนี่ยครูแนะนำให้ฝึกนี้ ลองเล่นช้า3ครั้งแล้วเล่นเร็ว1ครั้ง เล่นช้า3ครั้งเนี่ยเพื่อให้ร่างกายมันจำ กล้ามเนื้อมันจำว่ามันใช้นิ้วไหน ยกอย่างเช่น พอละช้าครบ3ครั้งแล้ว พอกลับไปเร็วเนี่ยมันจะง่ายขึ้น นะลองดู ขออนุญาต skip ก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ได้ดูตรงที่ยาก กลับมาดูตรงนี้เลยที่เราว่ายาก วิธีซ้อมเนี่ยมันต้องแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนที่1คือซ้อมทีละคอร์ด ทีละคอร์ดคือ สังเกตมันจะเป็น broken chord จะเป็น เขาเรียกอะไร arpeggio inversion เฉยๆ ใช่ไหม ทีละคอร์ดให้จำโน้ตได้ นะอย่างเช่นอันแรก ด้วยความเรามีเวลาจำกัดเราจะ practice แค่ลองให้ฟิล practice แค่ห้องเดียวก่อนนะ ลองเอาแค่4จังหวะแรกลาซอโดมีสีทีเล แล้วก็ ลองเป่าเลยครับไม่มีปัญหาลองเป่าเลย ใช่คำถามนิดนึงสิตัวนี้ B flat ใช้นิ้วไหนเอ่ย
B flat เหรอคะใช้ข้างหน้าค่ะ
ใช้นิ้ว P เนาะ นิ้ว P คือนิ้วชี้นิ้วเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
งั้นโอเคงั้นดีแล้ว คราวนี้ พอซ้อมอย่างเงี้ยซ้อมทีละคอร์ดให้จำให้ได้ ลองขออีกทีหนึ่งซ้อมทีละคอร์ด ขออีกทีหนึ่ง โอเคคราวนี้พอซ้อมทีละคอร์ดได้แล้วเนี่ยให้ซ้อมทีละจังหวะ เพราะว่า articulation มันจะ ทางทุก downbeat ได้ไหมลองดู คือต้องระวังนะตอนเสียงมันได้ยินไม่ชัดห้ามทางที่โน้ตตัวล่างสุดนะต้องทางที่ตามเครื่องหมายเสลอทาฮ่าฮ่าฮ่าทาทาฮ่าฮ่าฮ่าทา ทาฮ่าฮ่าฮ่าทาทาฮ่าฮ่าฮ่าทา อีกครั้งหนึ่งครับ ขออีกทีหนึ่ง tempo เท่านี้ โอเคคราวนี้ขอ4จังหวะติดกัน นะอีกครั้งหนึ่ง ดีแล้ว โอเค เหมือนเดิมคราวนี้ทุกครั้งที่ซ้อมซ้อมช้า3ครั้งแล้วก็เร็ว1ครั้งเสมอ แล้วก็ pattern นี้เราจะเจออีกทั้งหมดอีกประมาณ3รอบถูกไหมหน้าตอน ท้ายๆหน้า1แล้วก็หน้า3ตรง recap วิธีซ้อมซ้อมเหมือนกัน อันดับที่1คือซ้อมเป็นบล็อกคอร์ดเพราะว่าเราจะได้จำคอร์ดได้อันที่2ซ้อมทีละจังหวะการซ้อมทีละจังหวะเนี่ยคือซ้อมเพื่อให้เรา tonguing ให้มันถูก position เอาตรงนี้ก่อนมีคำถามอะไรไหม
คือ สำหรับหนูค่ะตรงเนี้ยค่ะหนูชอบมีปัญหาคือเวลาตัว shift note ลงมาเนี่ยค่ะมันจะมีเสียง ที่มัน เสียงปี๊ดอะค่ะ
คือ มันไม่อ๋อโอเคมันไม่ลงมาตัวล่างด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค งั้นเรา skip ไปที่หน้า3ก่อนเลย อันนี้คือปัญหาของคนแซก โอเคขอเริ่มจากตัวง่ายสุดแล้วกันตัวง่ายสุดเริ่มจากตัวนี้ก็ได้ชุดนี้ โอเคเวลาเราเล่นทีที่ทีเนี่ย คือจะรู้สึกได้ว่าคอมันเปลี่ยนถูกไหม ลองเล่นก็ได้ลองทีที่ที อีกครั้งนะครับ คราวนี้ลองพยายามด้วยพอมันเร็วปุ๊บเนี่ยลองพยายามนึกถึงให้เปิดคอนึกจำคอของโน้ตตัวล่างไว้อะ มันจะแบบว่า มันจะเปิดเยอะเยอะๆถูกไหมแล้วเราก็แค่กด octave key แล้วกลับลงมา อย่าเปลี่ยนคอไปตาม octave บน ใช่ไหมมันลงมาง่ายขึ้นมั้ย ไม่แน่ใจไม่เป็นไรนะ
ง่ายขึ้นค่ะ
<laughs>
ง่ายขึ้นค่ะง่ายขึ้นค่ะ
ต่ออีกที่หนึ่งทีที่ที แล้วลองตัวต่อไปที่ซอน ลากตัวซอนต่ำยาวๆก่อนแล้วจำคอไว้ได้โอ้แล้วค่อยเป็นอ๋อ พยายามอย่าเปลี่ยนคอไปตาม octave บนนะ ใช่ ชุดสุดท้ายสิมี นะ อันนี้ต้องฝึกเพราะว่าเราต้องจำให้ได้ว่าจริงๆแล้วโน้ตมันไม่ได้แบบแค่กดนิ้วถูกแล้วโปรลมไปแล้วก็เขาเรียกอะไรมันจะได้ pitch ที่ได้อะมันต้องเปิดคอให้ถูกแต่ว่าเทคนิคของห้องที่87 89เนี่ย มันอาจจะต้องเร็วนิดนึงดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปปรับคอตามเวลาเราเปลี่ยน octave บน เราพยายามรักษาคอ octave ล่างไว้ แล้วคราวนี้ตรงไหนๆมาถึงห้องนี้แล้วพูดถึง2บาร์นี้เลย จังหวะมันจะเสีย สมมติครูพูดถึงบาร์ที่88นะ อันดับแรกลองเล่นเป็นเพิ่มตัวเรเพิ่มโน้ตเพิ่มตัวเรเพิ่มตัวแรกเข้าไป1ตัวทุกอัน ลองสิ ขออีกรอบหนึ่ง โอเคคราวนี้ลองตัดโน้ต ตัวนี้ออกตัว downbeat ชุดสุดท้าย ฟิลลองเล่นเห็นไหมเอ่ย
ขออีกรอบนึงนะคะได้ไหมคะ
ได้ก็คือตัดตัวมีที่เป็น downbeat จังหวะสุดท้ายออกเป็น
อืม
อีกครั้งหนึ่งอ่ะ นั่นแหละ ฮะ คราวนี้เวลาที่เราตัดออกเนี่ยคราวนี้ก็สุ่มสมมติว่าเราซ้อมแค่ห้องเดียวมี4จังหวะถูกไหมฟิลอาจจะแบบว่าเริ่มจากตัดโน้ต downbeat คือใส่ทุกตัวไปก่อนเพิ่ม downbeat ทุกชุดเลยแล้วก็ตัด downbeat beat ที่4ออก ตัด downbeat beat ที่2ออกบ้างตัด downbeat beat ที่3ออกบ้างตัด2ตัด4ตัด2ตัด3ตัด1สุ่มไปเรื่อยๆจนสุดท้ายคือเอาออกทั้งหมด แล้วเราจะได้ยิน downbeat ที่มันซ่อนไว้หรือตัวหยุดนั่นเอง และที่สำคัญต้องซ้อมกับ metronome นะตรงนี้ คือไม่ใช่ตรงนี้หรอกแทบจะทุกตรงเลยต้องซ้อมกับ metronome โอเคคราวนี้หลักการเดียวกันเอามาใช้กับตรงเนี้ย ที่เราให้ซ้อมไปทีละ beat เพราะว่าอย่าง beat ที่2เนี่ยมันจะมีปัญหาคือ ต้องลงมาเสียงล่างโดยที่แบบว่าเราต้องเรียนรู้คอให้ได้ ควรจะซ้อมจากช้าๆเพื่อให้แบบว่าเราจับได้ทันว่าคอมันเปลี่ยนยังไง โทษที ไหนลอง beat ที่2สิ พีทีลีฟาเท อีกครั้งหนึงครับ ใช่เนี่ยเราก็ซ้อมไปทีละกรุ๊ปทีละกรุ๊ปไปเรื่อยๆ เพราะงั้นหลายๆคนจะชอบลักไก่ไปทางโน้ต downbeat ใช่ไหมคือไม่ทางตาม articulation เสือสำเนียงมันจะผิดไป โอเคมีตรงไหนอีกเอ่ย ตรงนี้นิดนึง ต้องระวังหลายๆคนเล่นปุ๊บพอเล่น Grace Note ปุ๊บมันจะกลายเป็นเหมือนโน้ตเขบ็ต2ชั้นอีกตัวหนึ่ง นี่มันฟังเหมือนเป็นเขบ็ต2ชั้น 4 1 4 1 ตลอดเวลาพอเล่น Grace Note ปุ๊บเราต้องเล่นโน้ต Grace Note ให้เล็กนิดนึง ให้มันแตกต่างจาก 16 เยอะๆไหนลองสองห้องนี้สิครับ ทางตัว E นะ ทางที่ตัว E นะอย่าทางที่ตัวเลตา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  ตา ใช่ให้แตกต่าง นั่นแหละ โอเค อ่ะด้วยเวลามีจำกัดเล็กน้อยฟิลอยากได้เทคนิคตรงไหนเอาไปซ้อมอีกบ้าง
<clears throat> เวลาเป่าเจ็ดพยางค์ค่ะ
ครับผม
ไม่ให้รวบโน้ตค่ะ
ไม่เท่ากัน
ไม่ให้รวบโน้ตค่ะ
โอเค เทคนิคง่ายๆเวลาเจ็ดพยางค์ เวลาโน้ตที่มันไม่ลงตัวไม่ใช่4ไม่ใช่3ไม่ใช่6ไม่ใช่8เนี่ยทุกคนจะมีปัญหาวิธีแก้ง่ายๆคือ ไล่ขึ้นแล้วก็ไล่ลงสลับกันไปเรื่อยๆแต่ว่าเปิด metronome นะสมมติว่าเปิด metronome เป็น เนี่ยแล้ววนไปเรื่อยๆเดี๋ยวนิ้วมันจะค่อยๆค่อยๆเข้าที่เอง อ่ะลองดูสัก 2-3 รอบก็ได้ ตั้งเซตขึ้นมาแล้วไปดามไปดามวนไปเรื่อยๆนะทีเวลาซ้อมคือวนไปเรื่อยๆเปิด metronome แล้วขึ้นไป1 beat ลงมา1 beat แล้วก็ทุกชุด เนี่ย ใช้ได้กับทุกเทคนิคที่เป็นโน้ตแปลกๆหมายถึงว่าส่วนแปลกๆอย่างเช่น9พยางค์11พยางค์อะไรที่มันไม่ลงตัวใช้วิธีนี้เพราะว่าเราไปนับ1 2 3 4 5 6 7 1เนี่ยแบ่งยังไงก็ไม่เท่ากัน เราไล่ขึ้นไล่ลงเรื่อยๆเดี๋ยวนิ้วมันจะค่อยๆถูกบล็อกให้เข้ารูปเข้าที่เข้าทางของมันเอง อ่ะ ตรงไหนอีกไหมเอ่ย
ค่ะ คิดว่าน่าจะไม่มีแล้วค่ะ
โอเคถ้ามีอะไรก็ทิ้งไว้ในข้อความก็ได้แล้วเดี๋ยวเติมให้ตอนท้ายๆเนาะ
มีประมาณนี้ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคครับ
ได้ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
งั้น ไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับ